สวัสดีครับ ช่องleeming Showนะครับซินเจียอยู่อีซินนี่หวดใช้นะฮะหลานรักลีหมิงเป็นไงน่ารักไหมนะครับ โอเคเมื่อวานนี้เอ่อขออนุญาตพูดถึงมวยวันนะครับแหมลีหมิงจัดรายการที่ เก้าสิบเก้า เสร็จปุ๊บ รีบเปิดทีวีดูเลยนะครับ เป็นศึกวัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ย้ายไปต่อยที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับ นะฮะก็ถือว่าเป็น แม่แมตช์ใหญ่แล้วก็ผู้ชมแน่นสนาม ว่ากันว่าตั๋วโซเอานะครับน่าดีใจแล้วก็มีการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกด้วย เรตติ้งช่องเจ็ดสีดีมากนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเพื่อนเพื่อนหลีหมิงที่ยะลา น้องชาย แล้วก็กระแสที่ตรังที่กระบี่เพื่อนๆที่อยู่ที่นั่นอยากมาดูมวยวันสดๆนะครับ ทีนี้ก็ ถ้าจะเป็นรายการห้าดาวอย่างเมื่อคืน ก็ต้องจองตั๋วล่วงหน้านะครับ ไม่มีหรอกครับมาซื้อหน้างานนะฮะกลับมาที่เรื่องราววันนี้ที่จะคุยก็เมื่อวานนี้เป็นคู่เอกนะครับลีหมิงตั้งใจดูตะวันฉาย พี เค แสนชัย เป็นแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับ ก็เป็นการป้องกันบัลลังก์ ครั้งที่สี่ของตัวเองครับ เจอกับคู่ปรับเก่าซุปเปอร์บอล ซุปเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์นะครับแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเดียวกันนะครับ การแข่งขันเนี่ยโอ้โห จบลงง่ายดายรวดเร็วนะครับ แต่ว่าดีหมิงได้เห็น เป็นการไหว้ครูนะครับนะก็ดีใจด้วยเพราะว่าลึกๆมวยวันนี้ถูกต่อต้านเรื่องนี้นะครับ ซึ่งเป็นศิลปวัฒนธรรมของไทย มวยไทยเวลาขึ้นชกต้องไหว้ครูนะครับแล้วเวลาทั้งคู่ไหว้เนี่ย มันดูสง่างามมันดูเท่มันดูอ่อนโยนแต่แฝงด้วยความ แข็งแกร่งดุดันนะครับนะแล้วก็ ทำให้ลีหมิงดีใจนะครับ หลังจากโดนกระแสต่อต้าน นะครับทีนี้ผลการแข่งขันก็จบลงโดยยกแรกนะครับ ก็ ดูจังหวะยังไม่แลกกันมาก แต่พอยกที่สองเริ่มลุยกันละ แล้วเจ้าตะวันฉายได้โอกาส รัวหมัดใส่กันอย่างฉิวเฉียดหวาดเสียว แล้วก็ ต่อยเข้าเป้าก่อนครับตะวันฉายโดนเข้าไปครับซุปเปอร์บอล นับหลังจากนั้นเนี่ยตะวันฉายก็ไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือเช็คบิล อีกสองนับนะร่วงไปสองครั้ง ก็เป็นการแพ้ น็อกนะฮะแล้วก็ย้ำแค้นได้สำเร็จนะฮะ ก็ อีก หลายคู่ที่ได้ดูเนี่ยก็จะมีคุณนาบิลอนันต์ดาวรุ่งสูงยาวเข่าดีนะครับ แม่ก็ชกในรุ่นแบนตัมเวทเอาชนะน็อกนิโคคาริโร นะครับไปแบบยกเดียวยกแรกโอ้น็อกกันกาวรูดเลยครับที่สำคัญเนี่ย ก็มีบอสชาตรีนะครับนอกจากค่าตัวตอนนี้นักมวยของเรานักมวยในรายการวันเนี่ยทั้งหมด ซุปเปอร์สตาร์เขาหลายล้านนะครับนะแล้วก็ชนะเนี่ยก็จะมีโบนัส ห้าหมื่น เหรียญสหรัฐอเมริกาหรือประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท โอ้โหนั่นหมายถึงนี่คือยุคทองของนักมวยใน การก้าวขึ้นไปต่อยมวยวัน แต่การที่จะขึ้นไปเป็นซุปเปอร์สตาร์แถวหน้าเนี่ย มันยากมากนะครับตอนนี้แต่ว่าการยากเนี่ยมันหมายถึงมูลค่าของค่าตัวนะครับของนักชกแต่ละรายนะครับแล้วก็ตอนนี้ ก็จะมีเสกสรรอขวัญเมืองนะคนไม่ยอมเมียและก็ไม่ยอมใครนะฮะแต่เมียคงต้องยอมนะครับ ก็เอา เอ่อ ต่อยกับ คุณซอลินอูนะฮะ ก็ชนะไปอย่างดุเดือดนะครับนี่คือเรื่องราวของมวยวันแต่ว่ามันมีดราม่านะครับขึ้นมาของ อดีตโปรโมเตอร์แล้วก็ค่ายมวยนะครับก็คือจ่าตุ๊นะครับในจ่าตุ๊ก็คือคุณ ประพันธ์พงษ์สว่างนะครับ คือในยุคสัก ยี่สิบสามสิบ ปีก็จะมีมวย เด็ดดวงปอพงษ์สว่างตุ๊กตาทองโตโต้ ยอดมวยเงินแสนของเขาหลายคนแล้วก็ชกในศึกวันทรงชัยเนี่ยนะครับแกก็มาโพสต์ Facebook บอกว่า มวยไทยตอนนี้ต้องไปชกอยู่ในกรงนะครับนะก็ เพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนกับจ่าตู้บอกว่า ยังต่อต้านนะครับแกไม่เคยดูมวยวันแต่เมื่อวานนี้แกได้ดูเปิดไปช่องเจ็ดเห็นนักมวยไทยไปอยู่ในกรง หัวหน้ามวยก็ไปยืนอยู่ข้างข้างกรงนะครับแล้วก็ค่าตั๋วก็แพงนะครับ ทีนี้ จ่าตู้บอกว่าทำมวยมาห้าสิบเอ็ดปีแล้วถ้ามวยไทยจะไปชกอยู่ในกรงแบบนี้เนี่ยไม่ติดใจอะไรนะครับคนส่วนใหญ่ชอบผมก็ชอบก็เห็นชอบแต่ผมขอจบการทำมวยไทยของผมเสียทีเหนื่อยใจกับพวกที่ชอบเงินจนลืมขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะครับแม่งานนี้ก็มีแฟนๆออกไปแสดงความคิดเห็น แล้วก็เห็นด้วยเห็นต่างนะครับในมุมลีหมิงเนี่ย ก็ เฉยๆนะไปต่อยมวยวันแต่ที่หลี่หมิงเนี่ยเอ็นเอียงไปก็คือ มวยไทยห้ายกเนี่ยหลี่หมิงดูเหมือนว่า มัน มีการพนันเข้ามาเยอะแล้วหลังๆนี้นักมวยก็ต่อยกันไม่สนุกนะครับนะบางทีเห็นนักมวยปลายยกสี่กับต้นกับทั้งยกห้านี่ออกมาเต้นกันนะเพราะว่าเซียนมวยนี่สั่งไม่ให้ต่อย นะฮะโอ้โหแล้วมันดูแล้วก็ทุเรศแล้วก็มันเสื่อมศรัทธา ทีนี้ มันคงยากแล้วที่จะแก้ไขเพราะว่ามวยไทยห้ายกเนี่ย มันมีเรื่องการพนันเรื่องเซียนมวยเข้าไปข้องเกี่ยวเยอะแล้วก็ ขาจรนี่หายไปเยอะเลยนะครับสวนทางกับมวยวันนะครับตอนนี้เรตติ้งโอ้โหคนเข้ามาดูมวยเนี่ย เขาไม่จำเป็นต้องมาเดิมพันหรือมาเล่นการพนันแล้วก็ดูมวยแล้วมันสนุกมากนะครับ ทีนี้เรื่องถ้าจ่าตุ๊จะต่อต้านก็น่าจะเป็นการใช้นวมเล็กแล้วก็การที่มวยไทยบางครั้งต่อย ไม่ไหว้ครูแต่เมื่อวานหลี่หมิงเห็นแล้วนะครับต่อยไปแบบมวยไทยนี่ไหว้ครูนะครับแต่ต่อยในคิกบ็อกซิ่งอาจจะไม่มี เพราะฉะนั้นโลกมันเปลี่ยนนะครับนะฮะจ่าตุ๊ก็คงจะต้องถ้าไม่ปรับตัวนะครับ ก็คงจะต้องบอกว่าลาจากนะเพราะมวยไทยปัจจุบันนี้มันก็อยู่ในช่วงขาลงอย่างที่เรียกได้ว่าหลี่หมิงคิดว่าภายในปีสองปีเนี่ย น่าเป็นห่วงนะครับอ่าก็ เอาละครับทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเร็วมันถูกเขาเรียก disruption นะฮะถูกกลืนละแล้วก็คุณชาตรีสุดยอดธงบอสชาตรีแกก็ ไปไกลแล้วครับตอนนี้โกอินเตอร์มวยไทยของเรามวยวัน นะครับมูลค่าของลิขสิทธิ์ที่ไปเจาะตลาดยุโรปและอเมริกาเนี่ย มันเป็นพยัคฆ์ติดปีกนะครับอ่านี่คือมุมมองของลีหมิงแล้วก็มาพูดถึง เมื่อคืนที่ได้ดูมวยวัน ก็จะติดตามต่อไปครับโดยเฉพาะตะวันฉายจะเป็นซุปเปอร์สตาร์นะครับ นะการเจอนักมวยต่างชาติหรือนักมวยไหนก็แล้วแต่มันแน่เขาเป็นเอ่อเหมือนกับออร่ามาละตอนนี้ครับคุณตะวันฉายซุปเปอร์สตาร์ เงินร้อยล้าน อยู่ไม่ไกลและไม่มีใครคิดว่ามวยไทย ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ จะสามารถทำเงินได้ขนาดนี้นะครับอันนี้โลกมันไปไกลจริงๆนะครับอ่าลีหมิงทิ้งไว้ ด้วยสไตล์ ของช่องleeming Showนะครับขอบคุณนะครับกดไลค์กดแชร์บายบายปูนปูนจักรจิกสวัสดีครับพี่
อ่ะโยนนะโยนนะ อ่านี่อ่ะโยนโยนไหมไม่โยนแล้วเหรอ ไม่เอาแล้วเหรอ พอ พอละ